สวัสดีครับกุ้งนะครับเดี๋ยววันนี้กุ้งพามาแนะนำนะครับตัวนี้จะเป็นแคป XLT นะครับตัวนี้จะเป็นแคปที่แต่งแล้วนะครับรอส่งมอบนะครับผมเดี๋ยวในส่วนของคันนี้นะครับแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองรับชมกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าแบบแต่งให้ลูกค้าที่กำลังสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัวแคปนะครับผมเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเนี่ย ที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับจากตัวโลโก้เดิมครับผมที่ที่เป็นโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่แล้วก็เป็นกระจังหน้าสีเงินเงินนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับผมตัวอักษรคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้เป็นสีแบบไหนแดงล้วนดำล้วนขาวล้วนหรือว่าดำตัดแดงขาวตัดดำอะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้แล้วก็ออกแบบได้นะครับผมในส่วนกระจังเนี่ยก็จะมีให้เลือกสองแบบนะครับจะเป็นแบบมีไฟและไม่มีไฟนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับถ้ามีไฟเป็นยังไงก็คือตรงนี้ครับเป็นไฟสามจุดนะครับก็เป็นไฟเวลาเราวิ่งตอนกลางคืนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเป็นจุดๆที่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี จะช่วยในเรื่องของ ความโดดเด่นของกระจังหน้าแล้วก็ความชัดเจนสำหรับ ผู้ขับรถที่อยู่ด้านหน้าเวลาสังเกตรถตามมาด้านหลังอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบก็เลือกเป็นแบบไม่มีไฟได้นะครับผมในส่วนตัวด้านบนกระจังนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกสีเงินจริงๆอะคริลิกก็จะมีสีให้เลือกนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับผมถัดจากในส่วนของตัวอะคริลิกแล้วก็กระจังมานะครับก็ตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นครอบไฟนะครับตัวนี้เรียกว่าครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าก็จะช่วยในเรื่องของ ความโดดเด่นของตัวด้านหน้าทำให้รถดูมีมิติขึ้นแล้วก็ตัวครอบไฟหน้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดกับตัวโคมไฟหน้าได้ด้วยนะครับผมสำหรับไฟตัว C-Lamp ตัวใหม่นะครับเวลาติดตัวครอบไฟแล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าดูสวยขึ้นแล้วก็ดูดูโดดเด่นขึ้นสำหรับตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านข้างกันนะครับผมถัดจากด้านหน้านะครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านข้างนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วนะครับตัวคิ้วตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะคิ้วเดิมๆจากตัวโรงงานเลยเนี่ยจะเป็นคิ้วเล็กเล็กกว่านี้นะครับจะไม่โป่งนะครับเป็นแบบแนบติดกับตัวรถเลยแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นคิ้วแบบเขาเรียกว่านูนขึ้นมาครับจะเป็นคิ้วขนาดสามนิ้วแต่จริงๆในส่วนของตัวคิ้วล้อครับมีขนาดให้ลูกค้าเลือกแบบ สามนิ้วหกนิ้วแล้วก็เก้านิ้วแต่ถ้าเกิดแนะนำเวลาใส่แล้วแมทกับตัวรถมากกว่าก็จะเป็นประมาณ ไม่หกนิ้วก็สามนิ้วนะครับผมจะเลือกแบบมีหมุดหรือว่าไม่มีหมุดก็ได้นะครับแต่ในส่วนของคันนี้ลูกค้าจะชอบในในโทนสีที่เป็นสีดำดูดุแบบเรียบๆก็จะเป็นตัว ไม่มีหมุดนะครับผมสำหรับตัวคิ้วล้อตัวนี้นะครับถัดจากตัวคิ้วล้อลงมานะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นแม็กกับยางนะครับแม็กกับยางนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นตัวยาง เอ ที ที่สามารถใช้งานในออฟโรดและ on road ได้นะครับตัวนี้เป็นยาง ตัวยอดนิยมเลยนะครับก็เป็นตัวยางฮันกุ๊กนะครับหน้ายางจะอยู่ที่สองหกห้านะครับผมเป็นแก้มขนาดหกสิบห้าแก้มก็คือตรงนี้นะครับความสูงของตัวหน้ายางหกสิบห้านะครับผมแล้วก็เป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้วจริงๆในส่วนของลายแม็กกับยางครับเรามีให้ลูกค้าเลือกนะครับหลายแบบถ้าเกิดลูกค้าสนใจหรือว่าชอบแบบไหนเนี่ยก่อนแต่งหรืออะไรเงี้ยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับด้านบนของตัวหลังคานะครับตัวนี้เป็นราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้จะติดตั้งแบบไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผมก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความสวยงามนะครับก็ติดแล้วทำให้รถเนี่ยดูเขาเรียกว่าดูสวยขึ้นนะครับดูโดดเด่นขึ้นประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ถัดจากตัว ราวหลังคาลงมาก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นมือจับกันรอยมือจับกันรอยเนี่ยก็จะช่วยปกป้องริ้วรอยหรือว่า เวลาเราจับอะไรต่างๆสมมติเล็บเรายาวหรืออะไรพวกนี้รอยขีดข่วนที่มันอยู่ตรงนี้ก็จะเกิดได้ง่ายแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยเวลามันเป็นรอยหรือเป็นอะไรมันก็จะเป็นที่ตัวกันรอยไม่ได้เป็นที่ตัวสีรถนะครับทำให้ตัวรถเนี่ย ใช้เป็นนานๆแล้วมันยังมีความสวยงามนะครับสำหรับเจ้าตัวสีรถที่เป็นอยู่ในด้านของมือจับนะนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเราก็มีแต่งให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะใส่ครอบไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยใส่แล้วด้านท้ายก็ต้องใส่ด้วยนะครับทำให้ตัวรถดูแบบเขาเรียกว่าดูดูกลมกลืนขึ้นแล้วก็ดูมีความสวยงามขึ้นเพราะว่าจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยเห็นไหมครับผมจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนอกจากตัวครอบไฟที่ตกแต่งเพิ่มแล้วนะครับก็คือจะมีตัวนี้ด้วยนะครับอักษรคำว่า Ranger จริงๆอักษรคำว่า Ranger ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่นะครับตัวนี้มันจะเป็นตาที่ยุบลงไปนะครับเพราะว่าจากโรงงานหรือว่าจากบริษัทเนี่ยจะตาจะตีตาให้มันยุบลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่ลงไปเนี่ยอักษรคำว่า Ranger ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับเอาเอาเป็นสีอะไรจะเป็นสีแดงสีดำหรือว่าสีขาวหรือว่าจะเป็นสีเงินอย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถบอกได้เราจัดให้นะครับ เก็บตกอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมพูดนะครับจะเป็นตัวสติกเกอร์นะก็คือตัวนี้นะครับผมสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกมากกว่าสามสิบแบบนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับชอบแบบไหนหรือว่าจะเอาประมาณไหนนะครับเราส่งแบบให้ดูนะครับผมตรงนี้สามารถจัดได้เลยนะครับสำหรับตัวสติกเกอร์นะครับอยู่ที่ความชอบครับผมติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แต่ถ้าเกิดติดก็ดูโดดเด่นขึ้นประมาณประมาณแบบคันนี้เลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับแคปตัวนี้นะครับหวังว่าแนวทางการแต่งของรถคันนี้นะครับจะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าแต่งแบบไหนหรือว่าชอบสไตล์ไหนอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็ดูจากตัวนี้เป็นพื้นฐานได้นะครับยังไงวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่รับชมละแล้วก็รับชมจนจบคลิปนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ